สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับธรรมชาติที่สวยงามถ้ำนาคีค่ะ อุทยานภูลังกานะคะอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะคะทุกคน อันนี้นะคะพี่หยาก็ขอตัดภาพมาเป็นช่วงกลางๆเลย พอดีว่ามันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยตรงที่ว่าโทรศัพท์พี่หยานะคะ memory เต็มแล้วพี่หยาไม่ได้เตรียมความพร้อมก็เลยลบรูปแบบกระทันหันนะคะ พอลบไปปั๊บวิดีโอที่เราถ่ายมาภาพถ่ายที่เราถ่ายมา พี่หยาลบทิ้งไปทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าเสียดายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังมีในช่วง ท่อนกลางๆมาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศถ้ำนาคีนะคะ นี่เราขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นจุด ที่ใกล้จะถึงถ้ำเจ้าแม่นาคีแล้วนะคะ จะถึงบ่อชุบตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนี้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพวกบันไดลิงปีนขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเป็นพวก ทางธรรมชาตินิดหน่อย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นซอกหินบันไดลิง ถามถึงความชันก็ชันพอตัวค่ะเพื่อนๆ มองไปข้างล่างก็มองเห็น ต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ นี่ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้ำนาคี นี่ก็คือเถาวัลย์งูนะคะ ที่ไกด์บอกพี่หยานะคะ ที่พี่หยาถ่ายเพื่อนๆดูนี่คือเถาวัลย์งู แล้วเดี๋ยวนะคะเราจะไปทำการสวดมนต์ ถวาย ให้กับเจ้าแม่นาคีแม่ย่านาคีนะคะ ตรงลานด้านหน้านะคะเพื่อนๆ เสียดายมากๆเลยค่ะ ตอนแรกพี่หยาเก็บบรรยากาศภาพตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือ ทางขึ้นนะคะ มาจนถึงน้ำตกที่สวยมากเลย แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่ง พี่หยาได้ทำการลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็มาดูบรรยากาศ รวมๆในตอนท้ายๆนะคะ เดี๋ยวพี่หยาจะพาไปถึงผานาคีด้านบนเลยนะคะ ยังมีอีกหลายเศียรนะคะ เศียรนาคี เศียรเจ้าแม่นาคีนะคะ มีทั้งหมด9เศียรนะคะเพื่อนๆ พี่หยาก็ไกด์ก็เดินไล่พามาทีละเศียร2เศียรนะคะ ก็แนะนำว่าเศียรที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำการไหว้กราบไหว้เจ้าแม่นาคีขออนุญาต แล้วก็ ก่อนที่จะไปลงบ่อชุบตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ สวดมนต์ถวายให้กับเจ้าแม่นาคีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ ลูกเทวดาที่อยู่ณที่ ภูลังกาแห่งนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะสวดมนต์ถวายท่านก่อน แล้วก็ทำการขออนุญาตท่านก่อนนะคะ มือพี่หยาอาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ เนื่องจากพี่หยาเดินขึ้นปีนเขาเลยก็ว่าได้นะคะเพื่อน แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วพอเวลาพี่หยาจับกล้องนะคะ มือก็จะสั่นๆทำให้เกิดภาพ สายไปสายมาทำให้เพื่อนๆอาจจะลายตาตาลายได้นะคะ บรรยากาศแล้วก็พลังงานที่นี่ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆไปสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ตรงซอกหินเล็กๆนะคะเราก็ต้องเดิน เลาะมานะคะเดินก้มก้มโก่งโก่งตัวมานะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะให้ผ่านลงมาตรงนี้ได้นี่ไกด์นะคะคุณลุง ก็เป็นผู้นำทางเรานะคะเพราะว่าพอดีเราไม่ได้จองไกด์ไว้แต่อย่างใดคือ ไปลงทะเบียนด้านหน้า แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็จะส่งไกด์ให้เราเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆไฮไลท์สำคัญคือเศียรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเศียรนี้นะคะจะอยู่ในบ่อน้ำมนต์บ่อน้ำมนต์นี้นะคะเราสามารถขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเจ้าแม่นาคีนะคะเพื่อเอามาประพรมร่างกายได้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเศียรนี้คือชัดเจนมาก นี่พี่หยาก็ขอน้ำมนต์ มาประพรมร่างกาย หลังจากที่น้าปุ้ยนะคะก็นำพวกพี่หยากับพี่ภู สวดมนต์แล้วก็ ถวายบุญให้กับเจ้าแม่นาคีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินลงไป จะขึ้นดีกว่าค่ะนี่ขอตัดเป็นภาพเล็กหน่อยนะคะพอดี คุณลุงท่านถือกล้องให้ก็เลยบอกคุณลุงช่วยถ่ายทางขึ้นให้หน่อยนะคะหนูอยากเห็นทางขึ้นต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นบันไดลิงอีกเป็นซอกเล็กๆอีกค่ะเพื่อนๆแล้วมีเมืองบางบทเมืองลับแลนะคะนี่เพื่อนๆคะข้างบนจะมีอีกหนึ่งเศียร อีกหนึ่งเศียรเลย คือยังมีอีกหลายๆเศียรนะคะเพื่อนๆที่พี่หยายังไม่ได้แนะนำเดี๋ยวเพื่อนๆชมภาพไปกับพร้อมๆพี่หยาเลยนะ ก็สุดคำจะบรรยายเหมือนกันค่ะเพื่อนๆถามว่าไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นพลังได้มาจากไหนคงจะได้มาจากพ่อปู่แม่ย่านาคานาคีท่านคงจะดลบันดาลนะคะ ให้ลูกหลานนะคะมีกำลังแรงกายแรงใจที่จะขึ้นไปกราบท่านนะคะ นี่เพื่อนๆย้อนลงไปดูนิดนึงนี่เลยค่ะบันไดลิงที่พี่หยาปีนขึ้นมาปีนอย่างนี้เลยค่ะเป็นฉากแนวตรงเลย <laughs> แล้วข้างล่างเป็นเหวนะคะเพื่อนๆ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะคะพี่หยาก็กลัวลื่นเหมือนกันถ้าลื่นลงไปแล้วก็คือจบเหมือนกันค่ะ นี่ตรงนี้ก็ก้มลงหน่อยนะคะเพราะพี่หยาโดนหัวบกนิดนึงแล้ว เดินก้มไปเรื่อยๆทางนี้เราจะไปบ่อชุบตัวกันนะคะเพื่อนๆตรงระหว่างทางบ่อชุบตัวช่วงที่พี่หยาไปนะคะมันจะมีฝนตกลงมาหน่อยนึงแล้วก็ทำให้เป็นพื้นดินเหนียว ดินโคลนนะคะซึ่ง ทำให้ลื่นมากนะคะซึ่งพี่หยาก็ลื่นลงไปนิดนึงแล้วด้วยดีนะคะที่แบบ น้าปุ้ยนะคะแล้วก็ มีไม้เท้านะคะ ช่วยพยุงพี่หยาขึ้นมา ถามว่าก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะคะเพื่อนนี่บ่อชุบตัวพญานาคีค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่าธรรมชาติสวยงามมากๆแต่ก็เล่นงานพี่หยามากๆเหมือนกันคือเหนื่อยค่ะเพื่อนๆหอบ หอบมากๆเลยจ้า หายใจทางปากกันเลยทีเดียว ตอนแรกก็แอบกังวลนะคะเพื่อนๆว่าจะขึ้นไปแล้วจะหิวหรือเปล่าจะปวดฉี่หรือเปล่าสรุปว่าขนมเอาไปเท่าไหร่ก็เอาลงกลับมาเท่านั้นน้ำเอาขึ้นไปเท่าไหร่ก็ เอาลงกลับมาเท่านั้น แล้วก็ปวดฉี่ไม่มีเลยระหว่างทางนะคะเพื่อนๆอาจจะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ อาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดลบันดาลนะคะให้เรามีกำลังแรงกายแรงใจ ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขึ้นไปบนถ้ำนาคีไปทำภารกิจที่เราอยากทำนี่ดินโคลนค่ะเพื่อนๆที่พี่หยาบอกแล้วลื่นมากเลยนะคะตรงนี้ซึ่งพี่หยาก็ลื่นแล้วจริงๆนี่เดี๋ยวนะปุ้ยแกจะตกใจมากเลยตรงที่พี่หยาลื่น ลืมห่วงตัวเองนะคะเพื่อที่จะมาพยุงพี่หยานั้นลืมห่วงตัวเองเลยนะคะว่า ตัวเองวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ตัวเองก็อาจจะลื่นลงไปก่อนพี่หยาได้นะคะแต่นะปุ้ย ท่านลืมห่วงตัวเอง รีบวิ่งมารับพี่หยาซึ่งพี่หยาตัวก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณนะปุ้ยมากๆนะคะที่รักแล้วก็เป็นห่วงหลาน ทุกคนนะคะที่ไปเดินทางสายเดียวกับน้าปุ้ยนะคะก็ จะได้รับความดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นแกก็จะแนะนำพวกเราทุกอย่างเลยไม่ว่าจะสถานที่ใดนะคะเราควรทำอย่างไร ไม่ว่าเราจะเดินไปตรงไหนอะไรแกก็คอยมองดูนะคะถึงแกจะเดินห่างจากเราแต่แกก็จะคอยดู พวกเราทุกคนเลยนะคะว่าทำผิด ที่ผิดทางหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า แกก็จะคอยแนะนำเราตลอดแล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยดูแลเราตลอดนะคะ ซึ่งในเป้เล็กๆของแกนะคะมีสารพัดยาเลยนะคะมีสารพัดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆนี่เดี๋ยววันไหนมีโอกาสพี่อยากจะมาทำรีวิวกระเป๋าเป้นะปุ้ยเวลาเดินทางนะคะเพื่อนๆมียาสารพัดยาเหมือนกระเป๋าโดเรมอนเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะเข้าเรื่องต่อเลยนี่พอเราลงมาตรงบ่อชุบตัวนะคะเพื่อนจะมี องค์จำลอง แม่ย่านะคะ เดี๋ยวเราก็มากราบขอพร ขออนุญาตแม่ย่านาคินีตรงนี้ก่อนนะคะพญานาคานาคีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าหนองเจ้าห้วยนะคะ เพื่อที่จะลงไปทำเพื่อที่จะทำการลงไปชุบตัว ขอ สิริมงคล ขอ ชีวิตใหม่ที่ดี <coughs> เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าเนื่องจาก ธรรมชาติอยู่แล้ว มันจะลื่นนี่พี่หยาขออนุญาตนะคะหลังจากนี้จะเป็นภาพเล็กนะคะเพราะพี่หยา ตั้งกล้องแบบแนวตรง นี่อันแรกเลยนะคะ เราก็ต้องหันหลังก่อนนะคะ หันหน้าไปทางแม่น้ำโขง อธิษฐานนะคะเพื่อนๆ สิ่งใดที่ไม่ดี นะคะ ที่ติดตัวลูกมาตั้งแต่ ชาติใดภพใด ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ขอให้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สายน้ำผ่านลงไป จากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ชำระล้าง ร่างกายชำระล้างจิตใจชำระล้างของไม่ดี ที่ติดตัวลูกมา ทุกภพทุกชาติ นะคะ ขอให้ชำระล้างออกไปให้หมดฝากพระแม่ธรณี พระแม่คงคาผ่านลงไปถึงแม่น้ำโขง อันแสนศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานสายยานพญานาคทุกคน เชื่อและศรัทธาชำระล้างให้ลูกณบัดนี้ด้วยเถิดนะคะเพื่อนๆอธิษฐานจบนะคะ เราก็ลงไปชุบตัวได้เลยนะคะ พี่หยาจะอธิษฐานนานหน่อย ซึ่งพี่หยาจะบอกหมดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วบ้านเลขที่อำเภอตำบล พอเสร็จนะคะเพื่อนก็หันหน้ากลับมาด้านน้ำตกเลยนะคะ พยายามหันหน้าเข้ามาด้านใน นี่ แล้วเราก็หันหน้ากลับมาทางด้านในนะคะด้านในแล้วก็พยายามนำหน้าสวยๆของเรา <laughs> แงนลงไปมองพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะแล้วก็อธิษฐานเช่นเดิมค่ะ อธิษฐานเช่นเดิมนี้ก็คือแล้วแต่ใครจะขอพรอันใดนะคะ พี่หยาไปก็ไม่ได้ขออะไรมากนะคะนอกจากขอเรื่องการค้าขายแล้วก็สุขภาพร่างกายแล้วก็ที่สำคัญเรื่องหนี้สินสำคัญมากค่ะ แล้วก็ บอกเหมือนเดิมว่าให้สายน้ำอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ช่วยให้เราสมหวัง ในด้านใด คือปกติแล้วนะคะเพื่อนๆ คนจะเยอะคิวจะเยอะมากนะคะ แต่ตอนพี่หยาไปนี่เหมือนกับ เป็นความเชื่อนะคะเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้เราได้อยู่ในที่ตรงที่เราอยากอยู่นานๆนี่นะปุ้ยก็กำลังจะ ทำการชุบตัวให้ภูวดีนะคะหรือโสภิตาเพื่อนของพี่หยาเองนะคะ อาบน้ำให้อาบทั้งน้ำโขงอาบทั้งน้ำตกน้ำมนต์ ตอนนี้ทำพิธีอาบน้ำขอขมากรรมให้กับโสภิตาอยู่นะคะ นี่ให้โสภิตาจุ่มลงไป แล้วก็น้าปุ้ยก็ลงไปด้วยนะคะ ลงไป <coughs> อาบน้ำมนต์ด้วยนี่พี่หยาเป็นคนถือกล้องพี่หยาก็อยากจะลงไปพร้อมกับน้าปุ้ยแล้วก็พี่โสภิตามากแต่ว่า ต้องเป็นคนถือกล้องให้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าความสัมผัสที่เราลงไปในบ่อ มันเหมือนกับว่า มันมีอะไรพลังงานอะไรหลายๆอย่างมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะตอนพี่หยาจุ่มตัวลงไปมัน มีความหนักแน่นมีความ อยากให้เพื่อนๆลองเองอะค่ะเพราะว่าต่อให้พี่หยาบอกยังไงหรือพี่หยาอธิบายยังไงนะคะ มันก็ ไม่เท่ากับเราไปสัมผัสกับความรู้สึกของเราเอง นี่ก็ขอให้คุณลุงช่วยนิดหน่อยนะคะก็มาได้ ร่วมกับเพื่อนๆนิดนึง <laughs> คลิปของพี่หยานะคะเพื่อนๆอาจจะเห็นพี่หยาชุบหลายรอบ คือบอกตรงๆนะคะว่าชุบหลายรอบจริงๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไม่อยากตัดออกแม้แต่คลิปเดียวเลยนะคะก็เลยเอามาลง YouTube นะคะให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็ตัวเองได้ดูตัวเองด้วยนะคะ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะหายใจในใต้น้ำได้นานนะคะ นึกอย่างเดียวเลยว่า ขอพรว่า อย่าให้แบบ เกิดอุปสรรคอะไรนะจ๊ะ นี่โสปิตาก็ กำลังจะจุ่มรอบสองเหมือนกัน น้ำค่อนข้างแรงนะคะเพื่อนๆน้ำก็จะตีเราขึ้นมาเวลาเราจุ่มตัวเองลงไป ในบ่อนะคะน้ำมันก็จะดันเราขึ้นมาตลอดเลยต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากในการจุ่มลงไปนะคะเพื่อนๆไม่นั้นจะทำให้เพื่อนๆจุ่มไม่ได้ <laughs> ดูตอนจุ่มน้ำอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพื่อนๆตอนเราชุบตัวนะคะ รู้สึก <coughs> ขออภัยค่ะ พี่หยาคนเดียวนี้รู้สึกว่าจะชุบหลายรอบมาก กลับมานะพ่อปู่แม่ย่าเจ้าขาให้ลูกมีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เป็นคนใหม่ที่ มีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ มาดูวิวบรรยากาศบนผานาคีกันเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่พอหลังจากพี่หยาชุบตัวอะไรเสร็จแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ คุณลุงไกด์ก็พาเราขึ้นมาบนผานาคีนะคะ จุดสูงสุดนะคะของถ้ำนาคีแห่งนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศ บนผานาคีเลย นี่เดี๋ยวเราจะไปยืนบนจุดนั้นอีกจุดหนึ่ง จุดที่พี่หยาส่องไปเมื่อกี้ค่ะจะสูงสุดอันนี้ลงมานะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ข้างหน้าเราจะเป็นแม่น้ำโขงนี่ค่ะ เราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว สวัสดีภูลังกา <laughs> สวัสดีภูลังกานะคะ สวัสดีถ้ำนาคีค่ะ นี่คือบรรยากาศ ภาพความสวยงามที่ธรรมชาติจัดสรรให้เราชาวมนุษย์ ชาวเมืองมนุษย์ได้มาชมความสวยงามของธรรมชาติสรรสร้าง นี่ค่ะเพื่อนๆด้านหน้าเราจะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ นี่ ก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าตัวเองจะได้ขึ้นไปถึง จุดนี้นะคะ แล้วก็ได้เยี่ยมได้ชม เศียรเจ้าแม่นาคีครบทั้ง9เศียรนะคะ เป็นความภูมิใจของพี่หยามากๆค่ะ แค่เดินออกไปหน้าปากซอยพี่หยาก็ไม่ไหวแล้ว นี่ได้ขึ้นมาถึงผาเจ้าแม่นาคี ถ้ำนาคีอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม นะคะภูลังกาอุทยานแห่งชาติภูลังกา ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปพี่หยาผิดพลาดประการใดพี่หยาก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน เป็นคลิปเรียวที่ทำเองสร้างเอง นะคะ ถ่ายภาพธรรมชาติความสดใสสดชื่น สวยงามให้เพื่อนๆได้ชมแบบเรียลไทม์เลยนะคะผิดพลาดประการใดพี่หยาก็กราบขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่หยา ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมความสวยงาม ของถ้ำนาคีแห่งน
ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนกลับนะคะ
ี้
พี่หยาก็จะพามาดูนะคะ เมืองลับแลหรือเมืองบางบทของถ้ำนาคีแห่งนี้นะคะ
นะคะ
เคยมีคนมาถ่ายรูปติดแสงเห็นไหมคะ เป็นประตูเข้าเมืองบางบทเลย นี่พี่หยาก็จะกลับแล้วนะคะ ก็เลยมาแวะเก็บภาพบรรยากาศประตูทางเข้าเมืองลับแลนะคะ หรือเมืองบางบทของถ้ำนาคีแห่งนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่หยาก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน นี่คือทางที่เราจะลงกลับไปถ้ำ ข้างด้านล่างของอุทยานภูลังกานะคะสำหรับคลิปนี้พี่หยาก็นำมาฝากให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดพี่หยากลับขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ พี่หยาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปพี่หยามาแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้พี่หยาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
最带的是幸福的气氛，家家户户都挂龙灯，团团圆圆围坐在一起，哼着歌谣等待中秋的月光明。好吉祥啊，龙年中秋，红红火火，心情好爽，吉祥如意，月儿圆圆，幸福满满，月光灿烂。龙儿眯着眼睛品味着月饼的香甜如初恋，每一口都是幸福的味道，让我们忘却所有的烦恼。好吉祥啊，龙年中秋，红红火火，心情好爽，吉祥如意，月儿圆圆，幸福满满，月光灿烂。流淌的是家的温馨，满满的是情的浓郁。龙儿飞舞在天边，带来幸福与快乐。好吉祥啊，龙年中秋，红红火火，心情好爽，吉祥如意，月儿圆圆，幸福满满，月光灿烂。在这个吉祥的龙年，中秋的月亮格外圆，龙儿飞舞在天边，带来幸福与快乐。好吉祥啊，龙年中秋，红红火火，心情好爽。吉祥如意，月儿圆圆，幸福满满，月光灿烂。在这个吉祥的龙年，中秋的月亮格外圆。在这个吉祥的龙年，中秋的月亮格外圆。龙儿开心地盘旋在云端，吃着香甜的月饼，换个笑颜。风吹来的是幸福的气氛，家家户户都挂龙灯，团团圆圆围坐在一起，哼着歌谣等待中秋的月光明。好吉祥啊，龙年中秋，红红火火，心情好爽。吉祥如意，月儿圆圆，幸福满满，月光灿烂。龙儿眯着眼睛品味着月饼的香甜如初恋，每一口都是幸福的味道，让我们忘却所有的烦恼。好吉祥啊，龙年中秋，红红火火，心情好爽。吉祥如意，月儿圆圆，幸福满满，月光灿烂。是家的温馨，满满的是情的浓郁，龙儿飞舞在天边，带来。在这个吉祥的龙年，中秋的月亮格外圆，龙儿开心地盘旋在云端，吃着香甜的月饼，换个笑颜。风吹来的是幸福的气氛，家家。